สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบช่องคำปานพาเลาะคือเก่านะวันนี้ อาสิพา พี่น้องออกมาใส่หม่องอยู่บึงคามนะ ฝนตก แต่เช้าๆพู้น มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสหมู่พักเวียกพักงานนะ เสี้ยนตี คุมผีพระเฮวพัน สิพาออกมาใส่หม่องปลาขาว มองปลาขาวปลาเข็งมองเสียงของหมอมองสองบะ มองสอง นี่ก็ฝนตกลิ้นอยู่ เบิ่งบรรยากาศอ้อมๆเลย น้ำก็ บ่ร้ายปานใด น้ำหวยยังบ่ทันเข้านะ นั่นมันจอจิตบ้านโพนกำลัง ถือมองลงมา เป็นกะมื้อนี้วันเสาร์ที่ เท่าไหร่วะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่มื้อนี้วะ
ได้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องป่ายเบิด
จอจิตบ้านโพนนะ
ครับจอจีนบ้านโพน
ถืออุปกรณ์
คือไม้พี่น้อง
มองสองมาใส่ปลาขาว
มองเสียเมียสอง
ไปไปไป สิมานมาไปเบิ่งกันเลย จานจิตเพิ่นกังวลว่าเพิ่นสิใส่มองเป็นบ่นะ ปานน่ะสายหากินนะ <laughs> สายหากินใส่มองบ่เป็น โอ้ เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาใส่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  นี่ก็เป็น
ก็จะใส่กำปั้น เป็นอะไร
โอ้ยตายโลดบาดมาตีมามามา อุ้ยหนาวอุ้ย
มัดตีสำสัง
จักช่วยสิใส่เอาไปซังเกือบบกเกือเบงนะ ดึกพิมพ์พุ
บ่เจ็บไปเด้นี่
ยังปลดมองบ่ได้เท่าปานนี้เนาะ
บ่เห็นลายมันพี่น้องเลยเห็นแต่ WhatsApp ลายบ่เห็น
ขวาง
อีแซดก็บ่เห็นเห็นแต่ WhatsApp
อีแซดก็คล้ายเนาะเจจีนนะ ฝนก็ตกตั้งแต่ตื่นนอนมันยังเหมือนเช้าอยู่บ้านนี่ เมื่อวานปลาถือก็เลยส่วนกันออกมาใส่หม่อง จะสิได้หรือบ่ได้ก็เบิ่งน้ำกันนี่แหละ ฮะ
กระจอก
ตอนนี้ก็เริ่มใส่แล้วนะ นี่เป็นล่วงมองเฮา เอาคนมันถ่ายามมาดอก ให้หมูใส่ซะ จักหน่อยเฮาสิยามเบิ่งอุ้ยหนาวเป็นได้เจ้าจิตหนาวบ่ หนาวหนาวหนาวไปใส่กันหมู นี่เขาก็ใส่แล้วนะด่างหนึ่ง ตัวนี้มองปลาน้อย
หายาของ
จังน้อยเขาสิลงไปใส่มองปลาใหญ่อยู่แถวหุ่น น้ำก็พอดี เพียงหัวเขา ยังบ่ทันเลิก เพราะว่าน้ำห้วย ยังบ่ทันได้เขาเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังใส่ เขาใส่แล้วเขาก็จะขึ้นไปอัน นั้นก่อนเขาจะสิลงมายาม จะพอคอนเทนต์นะ <laughs> เจ้าจิตบันโพน
การคันจ่องใส่ว่องเนาะ มิติใหม่
หมายของการใส่มอง
โอ้โหสิมา
เขาก็ สิลงไปยามหอบทมิตรนะ หอบแรกหอบแรก เป็นจังไดไปเบิ่งกันเลย
ปานพาเลาะ
โอ้ ขาวขาวขาว ขาวสวยขาวสวย นี่นี่นี่โตงามเลย
กินดิบเลยนะคำปานพาเลาะแต่เก่าเพิ่นกัดหัวขาด
ปานกินดิบเลยปาน มันนี่เห็นบ่คนมันนี่นี่ ปลาขาวสอย
ตัวใหญ่เลยนี่
พอดีขั้นสมเลย มันแล้วมือนี่
แต่เก่านี่เพิ่นบ่ได้คั่นได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดแจ่วมาเพิ่นถิ่มลงลอยสดโลด
ลอยแล้ว สูตรเวียดสูตรเวียด
อันนี้ว่ามีกล้องมีหยังน่ะเพิ่นบ่เฮ็ด ย้านบ่ได้อยู่บ้านนำเพิ่น คันเห็นเทื่อนึงมันเพราะว่าน้อยประกาศแล้วเรียบร้อย
เอาเลยกดหยาสุดเลย คอนบ่
ปล่อยซ้ำ พี่น้องเอ้ยปลาสองโตปล่อยตัวนึง
เป็นไงล่ะ คือถือมืออีกกี่นี่ บลอดนะบีบหัวมันเลยอ้าวบ่ได้ซ้ำ
ปลาสองโตปล่อยตัวนึงพี่น้องเลย
ตะอุก
เจ้าสิเป็นเขาจะปากบาปเจ้า ย่านใจเจ้านั้นบ่จริงเนาะพี่น้องเนาะ
รถยากใช่ไหม
มากลางมองนำกันเด้
อยู่
อ
ไปทางหัวกอบ่
บุญถามบุญถาม
ก็เนี่ย
บุญตก
ก็งัดมัน
บรรยากาศดีขนาด บรรยากาศอย่างต้น
เฮ้ยเนาะ
เจ๊ก็กดคือบ่ได้
มาครับ
กดตัวถึงกดลงแห้งแล้ว
ปานพาเลาะ
มาอีกแล้วแก้วแกนสตาดี
ได้สองปล่อยหนึ่งพี่น้อง
กินรุดมือรุดมือ
หมารู้ไหมวะ
ตัวอ้วนครับเลย
ปลดเป็นอยู่วะ
เป็น
ปลด โซ่ให้พี่ให้น้องในที่ปลดปลาออกจะมอง
นี่ ยิกหัวเลย
ก็ได้เมียได้โต หากินประมาณ
พอเอาเนี่ยเลยนะ
เอาเมียแล้ว เอาเด้อหา คุณยาคุณยิ่งในห่างนั่งหา สนใจติดต่อ
เดี๋ยวสาวดีกว่า
บอกเด้อมีน้ำใจใช้ศรัทธา โปรโมทนา
เป็นครูนะ
ครับ
ไปแล้ว อ๋อมันต่อเนื่องนี่ พี่น้อง นอกผมสูง
ฝนตกน้ำไม่ต้องมา
เหยียบนี่มันเหยียบปูวะ นิดดินเลย เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว รถมองไง
บาดเดียวเนาะ
โอ้ ลงมาด่างที่สองกับมันเลยเนาะอ๋อเด้อ ตัวบักใหญ่เลยนี่
เอาแยงมาใส่พี่น้องมันสิเหีย
ปลดมา
นี่หัว
ของเฮาเด้อตัวนี้นะ
หัวเลยเนาะ
ดีบ่ ถ้าได้มันก็ตายอยู่แล้วปลาอันนี้นะ บ่ทนดอก
ว่าสิปูได้วะ
โอ้ตีนี่มองไงมากาดเป็นนี่นี่
ปานพะเลาะก็ติดสถานการณ์
เกาะติดสถานการณ์เลยเนาะ ไปต่อมา
ยามไปยาวๆ
โอ้ มาแล้วมาแล้วนี่
มือนี้มาท้อง
ตาบอดเป็นแล้วบ่จักนี่เนาะ
เนาะ รถบัดกับ
จานอยู่
พะเลาะ กินบ้านได้บ้านมาลุยบ่
ปลาตาบอดตัวเดียวแล้ว
คนตามเนาะ
ได้มาลุย ทำจะว่าลุย กินเพิ่นก่อนเพิ่นก่อน
นี่ครับ
ว่าหาที่มันอยู่ที่
พอน คุณมีสองด่างบ่
อ๋อ อยู่อีกแล้วนี่อู้สองตัวสองตัว แถวนี้ตัวใหญ่แถวนี้ตัวใหญ่
เอาครับ
การไม่ครับ
ฮะ เออ อยู่พุ่นมีสองด่างบ่
สองดังหรือดังเดียวอยู่หันนะมองเจ้านะ เอ้า
โอ้ยบ่ได้สิแตกซ้ำกินน้ำปล่อยไปน้ำ
ไปพุ่นบ่แม่นบ่มีด่างเดียวบ่ เออโอ้ยพยายามอยู่พุ่นอีกสัตว์พี่น้อง
บอกแล้วยาม
โอ้ยเนาะกูว่าอยู่ฝืนมาต่อกูเหี้ย
เก็บหากเก็บซิวพี่น้อง เก็บซิวเก็บกุ้งเก็บซิว หลายซิวก็เต็มของ
บาดมันอยู่แล้ว
ใส่ตัว
เป็นจังได้ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเดี๋ยวเราจะว่า หาอยู่หากินแบบนี้ตลอด ມອງອີ່ຫ່າງນະ ແຕ່ໃຈເຮົາບໍ່ຫ່າງ.
ມາລັກມອງ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຂອງມອງບໍ່ຖືໄມ້ເລາະຢູ່ ເພິ່ນບໍ່ກ້າມາໃສ່ເຮົາ ເຮົາສາມຄົນ ເພິ່ນຜູ້ດຽວ.
ການຢູ່ເດ້ ການຢູ່.
ປານນັ້ນຍັງຖືກເສີຍ ເບິ່ງສະພາບມອງນະ.
ມາກັບປານສະຫຍາງມັນແຫຼະ. ເອົາ ກິນຍາວໆ ກິນຍາວໆ. ໂອ້ຍ ແລ້ວ ບໍ່ຄື. ນີ້ກໍຊິລົງຢາມຮອບສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ເພາະວ່ານີ້ກໍເປັນເວລາປະມານ 2 ໂມງແຫຼະ ຢາມແລ້ວກໍຊິມາຫາກິນເຂົ້າຢູ່ບ້ານເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ແຕ່ກໍພໍກິນແລ້ວແຫຼະ. ເພິ່ນໄລ່ມອງນະ <laughs> ຫາກັບປາຂະໜົມ.
ຂະໜາດລົມຜູ້ສາວເຂົາກໍຍັງທຸ່ມຖິ້ມ.
ໄປໆ ລົງໄປຢາມນຳກັນ. ນີ້ກໍຖືກມາສອງໂຕນີ້ ປາລຸ້ນນ້ອຍສ່ຳນິ້ວຊີ້ນີ້ແຫຼະ ພໍດີມາປີ້ງ ຄັ້ນສົ້ມກິນກໍແຊບເນາະ. ຝົນກໍຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ຝົນ ຫຼຽວບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ຝົນ. ກໍຊິໄດ້ເມືອລະແບບນີ້ ບໍ່ໄຫວ ໜາວ. ປາກໍໄດ້ຢູ່ນີ້ ພໍໄດ້ກິນ. ສຳລັບ EP ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ອອກມາໃສ່ມອງຢູ່ບຶງຜາມ ບ້ານໂພນສິມເຮົາ. ສຳລັບ EP ໜ້າເຮົາຊິພາໄປເຮັດຫຍັງກໍຢ່າລືມໄປກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈເຮົາເດີ. ສຳລັບ EP ນີ້ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ໂອ້ຍ ໜາວ.